สวัสดีครับ อาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมอครับสวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันหลังกันเลยครับหมอเข่าเนาะหมอเนาะ
ครับมีเขาไม่รู้ธรรมดาอาจารย์
เนี่ย เข่ามันถูกตาเที่ยวที่ผมไปเฮ็ดได้เวลาผมต้องแดนเนี่ยหมอเด้อแก้ตัวมันเขาได้หลายที่เป็นบอกคุณแม่พวกเขามาเบิ่งก็ได้มันก็เข่าแล้วก็มันหลุดเนาะ
ครับผม
เออเอาเฮ็ดจังไดล่ะมันก็หลุดแล้วก็จะต้องเราได้แหละเนาะหมอเนาะ
อ๋ออาจารย์มันก็รุดมาเกินสองมือหรอกครับตะเก้า
เออผมก็
ธรรมดาก็สิมือนี่ละ
ก็คาดว่าจังซั่นล่ะเพราะว่าตามทำนายมันก็เคยเป็นแน่นอนเนาะ
ครับบ่เกินมือสองมือมือสามมันแม่นเขารถตะเก้าไอ้แม่นธรรมดาก็สิแม่นงวดวันที่หกเขาเนี่ยล่ะสิเขา
วันที่หกนี่แหละผมก็มั่นใจหลายอยู่เด้อหมอเด้อวันที่หกนี่เด้อ
เออ ครับผม
หมอพร้อมแล้วกัน
อันก็สิเริ่มพร้อมแล้วครับผม
เออเอากระดาษกับมันมาเลยบ่หลายโต๊ะหมอเอาละซ้ำๆอยู่นี่เป็นเลขที่เคยออกมาแล้วล่ะคือหลายๆงวดมาพุ่นอันเดี๋ยวนี้ผมจะวิ่งสองกับหกเด้อหมอเด้อ
ฮะ ครับผม
เออวิ่งสองกับหกหมายว่าผมบ่เน้นตัวใดเด้อทอๆกันสองกับหกนี่เออเพราะว่าเขาตีคู่กันมากกับทีมกับทีมตัวหนึงกับสิยังเสียดายอะนะก็เลยเอาว่านักทอกันเด้อหมอเด้อเออวันนี้ผมจับคู่ให้มีห้าสองหมอห้าสองอ่าห้าสองเก้าสองหมอ
ครับ สอง
ห้าสองเก้าสองบาทนี้ก็ห้าหก
ห้าหก
เออห้าหกแล้วก็เก้าหก
เก้าหก
อ่าผมให้ไปสี่ชุดเด้อหมอเด้อนี่วงกลมตัวเก้าสองกับห้าหกเด้อหมอเออวงกลมเก้าสองกับห้าหกคัน
อืม
หาลังเทือก็ให้เพิ่นกำกับไว้นี่เด้อหมอเด้อหาลังเทือผมว่างบ่ถือหลักมันเด้อ
อืม ครับผม
เออว่านี่ก็ให้ว่าเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง ผมสิอันอันนั่นผมเดี๋ยวเอาเลขโต๊ะกันให้จักสองชุดเด้อหมอ
ครับผม
แต่มันจะมีศูนย์สองตัวกันเด้อหาอย่างเถือมันศูนย์เนาะมาเนี่ยกับตัวที่สองก็ศูนย์หก
ครับ ครับผม
นี่แหละการสองชุดรวมทั้งหมดมันจะเป็นหกสูตรแต่ว่าผมเน้นให้เก้าสองกับห้าหกเด้อหมอเด้อ
ฮะ
เออบาทนี้อันเอาเลขสามตัวจากสองชุดหมอ
ครับผม
สามตัวสองชุดนี่ผมจะเอาสองเป็นหลักร้อยเบอร์เด้อหาลังเถือเพิ่นบ่ชอบแต่ให้เพิ่นเอาไปไว้เป็นหลักหน่วยเด้อมีสองห้าหกเออตัวแรกผมให้ไปสองชุด
ครับ
ตัวตัวที่สองก็สองเก้าหกออกเก้าหกนี่นั่นหมอวงกลมตัวสองห้าหกนี่แหละหมอ ผมมักหาหกแห้งแหม่งวดนี้
อืมครับผม
แต่มันขึ้นแต่ไปเป็นเจ็ดเท่านั้นล่ะคันคันเพิ่นชอบเจ็ดไอ้เพิ่นเอามาเสียบใส่เลยนี่เสียบใส่หาใส่สองใส่เก้าเด้อหมอเด้อ
ครับผม
ใส่หกนี่ล่ะน้ำพร้อมถ้ามันขึ้นไปเป็นเจ็ดเพราะว่า ผมย่านแต่มันขึ้นไปแนวนั่นบัดนี้ไอ้สองนี่คือกัน ผมย่านแต่แต่มันตีลังกาเป็นเพราะว่า มันมีแนวโน้มที่เป็นเจ็ดได้ เนื่องจากว่าสองกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันเนาะหมอเนาะ
ครับ
บัดนี้หกนี่ มันก็ขึ้นแต้มไปแต้มเดียวมันก็เป็นเจ็ดถ้าลงแต้มมามันจะเป็นหามันก็ผมจับไว้ให้แล้วหาสองเนื้อหมอเด้อเออในทำได้ของเพิ่นว่าก็ไปกับ FC ปกติสับสนหรอกเพราะว่าตัวแท่งเป็นเท่าใดยังเป็นเท่าใดนะเพิ่นสิบ่เข้าใจน้ำผม
ครับผม
เมื่อกี้นี่ก็พัดห่อยหยุดค้างอยู่แหละมีแปดติดเนี่ยจังน้อยๆเนาะหมอเนาะ
ครับ
เออเท่านั้นล่ะนอกนั้นก็ไปอาลาดเบิดเลยเวลาหลุดก็ได้มีสองหกก็มีหรอกอย่าไปให้แต่มันก็บ่เข้าล่ะ
ครับผม
แต่เที่ยวนี้ผมคือว่าจะเข้าเด้อหมอเด้อถ้าเพิ่นบ่ชอบที่ผมจับให้ให้เพิ่นหาตัวมาเสียบด้วยสองกับหกนี่ล่ะสองตัวนี่ล่ะ
ครับผม
เออแต่ว่าตามตำรามัน
เอ่ออาจารย์
ถ้าติดสองมีโอกาสเป็นเลขล่างเด้อหมอเด้อ
เดี๋ยวอันอาจารย์ครับเดี๋ยวให้แม่ตุ้ยเพิ่นอ่านให้ฟังก่อนว่ามันถือว่าอาจารย์
เออทวนมึงดูทวนมึงดู
ถ้าวิ่งสองกับหกจับคู่ห้าสองเก้าสองห้าหกเก้าหก
ครับ
ตัวกันศูนย์สองกับศูนย์หกสามตัวก็มีสองห้าหกสองเก้าหกถูกบ่ค่ะ
ครับถูกต้องครับแม่ตุ้ยครับ อันคือจังซี่เด้อแม่เด้ออัน
ค่ะ
หมอรวยคือกันถ้าสมมุติว่าสองนี่มันหนักไปทั้งล่างของหมอเด้อคือหาสองเก้าสองอาจจะเป็นล่างจังสีหน้าเออหาหกเก้าหกนี่อาจจะขึ้นบนอาทิตย์หกอาจจะเป็นบนนะนะอาทิตย์สองอาจจะลงล่างเด้อหมอเด้อ
อ๋อ ครับ อืม อ๋อทิศสองนี่ทิศสองนี่อาจจะเป็นลางเนาะอาจารย์เนาะ
ถ้าต้อง แยกให้ดอก ครับถ้าทิศสองโอกาสเป็นล่างถ้าทิศหกโอกาสเป็นบนเด้อหมอเด้อเพราะว่าตามตำราเป็นเท่านั้น
ครับผม
ผม เองถึงกับสิแยกให้ได้แบบขาดร้อย
อืม
ผมให้ผมศึกษาเป็นน้ำสะกอน
ครับผม
อาจว่าจะมีตัวถูกนี่นี่ล่ะบางที่อาจจะเป็นทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้เพราะว่างวดที่แล้วนั่นในสูตรนี้นั่นมันเข่าทั้งบนทั้งล่างเด้อหมอเพราะว่าสูตรที่มันหลุดเมื่อกี้นี่ผมทิ้งไว้แล้วตุลาจนกว่าคนเสียวกลับมาเข่าอีกผมจะเสียมาใส่ต่อเด้อหมอเด้ออันนี้เป็นสูตรที่ผมบอกมาใหม่
อืม ครับผม
ตามทำลายเขาถือมาตลอดคือกันเนี่ยหมอเพราะว่าผมมันหลายสูตรอยู่น้ำผมเนี่ย
ครับ
คำนวณตอนเนื่องทุกสูตรล่ะในสิบสองสูตรนี่แต่สูตรหนึงหรือสูตรหนึงก็ต้องเข่าละในของผมนี่แต่ว่าผมสิจับสูตรให้ถือบ่ตอนนั้นงวดที่มันสิออกอาจว่างวดนี้ปังหมอ
ครับ
ขอให้สุขสุขสุขคนเนอะหมอ
น่าน่าจะมีโชคเนาะอาจารย์ชวนเนี่ย
ค่ะ
โอเคครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ถือว่าอันตัวเลขเนาะ
ค่ะ
เอออาจารย์ชุชัยให้มาเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
อืม เป็นเลขวิ่งหากับหกบนรางนะครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าที่สองเนี่ยอยากเน้นไปทางล่างมากกว่า
ค่ะ
ให้ที่หกขึ้นบนมันว่า ตามสูตรมันเป็นสั้นเพิ่นว่าเพิ่นให้มาหลักๆคือสี่ชุดได้ไหมตัวเอง
ค่ะ
หาสองเก้าสองห้าหกเก้าหกแต่ว่าชุดกันมันคือที่ศูนย์
ค่ะ
สังเกตเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ศูนย์สองศูนย์หกไหมเพิ่นให้มาเออสามตัวเพิ่นก็เน้นมาให้กันสองห้าหกสองเก้าหกเด้
ค่ะ
เออสำหรับอาจารย์ชูชัยเด้อนะครับ ให้เพิ่นหลุดประมาณสองงวดเนี่ยงวดสามมันเข้ารวดเด้
เพิ่น
ระวังให้ดีงวดนี้นะครับ
งวดนี้เพิ่นมั่นใจเพิ่นว่า
เออเพิ่นมั่นใจเด้สังเกตเพิ่นเว้าเนาะ
ค่ะ เพิ่นว่างวดนี้เข้าแน่นอนเพิ่นว่า
เขาแน่นอนนะครับน่าจะคือของเพิ่นดีๆอยู่
ค่ะ
ผมเลยก็มักนำเพิ่นอยู่
ค่ะ
อืมก็ระวังให้ดีสำหรับงวดที่สามของเพิ่นถ้าเขาเพิ่นหลุดเพิ่นเอาเขามาสองงวดซ้อนเด้
ค่ะ มาหลุดสองติบ่
เอามาหลุดสองนะวันนี้น่าจะเข้าเด้อนะครับ
ค่ะ
ตามที่เคยเห็นกันมาตลอดเนาะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจแม่น
เออเพิ่นก็พักอยู่นะครับ น่าจะมีโชคอยู่เด้อนะสำหรับเอ่ออาจารย์ชูชัยเนาะ
อาจารย์ฉุยฉายค่ะ
อืมเอานะครับ ตัวเลขก็สิมีตามนี้แหละอันโชว์ทีหนึ่งไปตัวเฮาเอานะครับ วิ่งสองกับหกเด้อนะครับบนรางจับมาให้หาสองเก้าสองห้าหกเก้าหกนะครับ เลขกันมันคือศูนย์สองกับศูนย์หกเนาะ
ค่ะ
สามตัวพันไหนมาเด่นๆนะครับ คือสองห้าหกสองเก้าหกนะครับ ที่สองพันวันพยายามเล่นล่างเนาะที่หกเล่นบนเด้อนะครับ หรือพี่น้องเจ้าชั่วกันเล่นบนเล่นล่างล่ะให้โชคให้มันนำในทางของอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับ
ค่ะ
สำหรับในทางเพิ่นตามไปแล้วนะครับ อืมแต่อาจารย์ท่านอื่นก็รอชมเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ หลายท่านหลายอาจารย์เนาะ
อืมเพราะว่าเมื่อวันจันทร์นี่สิมีเวลาหลายมื้อในการหาแนวทาง
ค่ะ
จับเบิ่งใส่กันเนาะผู้ใดมักก็ได้อาจารย์ได้คอยเรียกเอาสรรหาเอาเด้อนะครับขอบคุณหลายๆติดตามเราช่องเพื่อเก่าพี่น้องนะครับสำหรับช่างช่องทั้งสองช่องเนาะมีตุ้ยรวยละวันแล้วก็หมารวยปันโชค
ค่ะ ค่ะ
หมารวยเชยไดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ
ค่ะ